อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์ สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง <laughs> อ่ะโอเคครับก็สาขาของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับจะหาง่ายอยู่ใกล้ห้างโรบินสันแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยโชว์รูมหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันที่พี่ต่ายถ่ายคลิปนะแต่ไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายจะเอาลงทันไหมครับก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับเมื่อกี้ที่พี่ต่ายถ่ายไปก็จะเป็นน้องนิกนะครับน้องนิกเป็นเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางของที่นี่มายืมสถานที่เขาถ่ายนะครับพอดีพี่ต่ายอยากจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างรถสองรุ่นคือเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาใหม่เออก็ตั้งแต่ที่เราเห็นกระแสแรงๆกันแล้วทีนี้ก็จะมีเสียงมาว่าอ้าวเฮ้ยเขาเป็นเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ นี่ แล้วทีนี้เราจะเอาแบบไหนเอา แอล ดี เอ หรือว่าเอา Speed ทีเนี้ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปไขข้อข้องใจกันนะครับว่าเราควรจะเอารุ่นไหนกันดีเพราะถ้ารีวิวเป็นคันเนี่ยช่องอื่นก็เอาลงไปแล้วนะครับวันนี้พอดีพี่ต่ายเช็คดูน้องนิกมีรถรุ่นนี้จอดอยู่พอดีแล้วก็เจ้าตัว X Series Speed จอดอยู่พอดีนะครับซึ่งสองคันเนี้ยถ้าเอาจริงๆเขาจะเป็นเกรดเดียวกันนะครับแต่ว่าเจ้า X Series ก็มีน้องๆแซวมาว่าเฮ้ย แอล ดี เอ อัปเกรด <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันน้องนิกราคาเจ้าตัว แอล ดี เอ ฝั่งซ้ายเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดเก้า
standard เท่าไหร่นะ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
แล้วถ้าตัว X Series ล่ะครับ
แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะ
ห่างกันเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อ่า ก็อย่างที่น้องนิกบอกเมื่อกี้นะครับว่าเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคาสีขาวอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝั่งซ้ายนะครับคู่ชกคู่ชกจะบอกว่าสีขาวสีน้ำเงินก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นสีขาวทั้งคู่ส่วนฝั่งขวาของพี่ต่ายนะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ จะเป็นตัว X Series นะครับ X Series Speed ซึ่ง X Series Speed นะครับแต่ก่อน ที่เราเคยเห็นก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z ถูกไหมครับแต่น้องๆบางท่านเฮ้ยทำไมเขาเอาเจ้าตัว แอล ดี เอ มาทำแทนอันนี้เดี๋ยวจะไขข้อข้องใจให้ปะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าต่างกัน สามหมื่นห้าพัน บาทเราจะเอารุ่นไหนกันดีอ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ก่อนละกันน้องนิกไปเปิดไฟหน้าให้หน่อยครับ เปิดทั้งสองคันเลยนะครับน้องนิก โอ้ น้องเปิ้ลน้องเปิ้ล อ่ะทีนี้น้องนิกเปิดไฟหน้าให้ดูแล้วนะครับเรามาไล่ดูจากด้านหน้า เริ่มจากด้านหน้าเจ้าตัว Lda Standard กันก่อนเลยนี่กระจังหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมสองชั้นมีโลโก้ Isuzu ให้ไฟหน้าใช่ไหมครับก็จะเป็นเจ้าตัวหลอด แอล อี ดี มีไฟ Daylight ให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยน้องนิกเปิดไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบหน่อยครับสองคันเลย แต่ก่อนเป็น ซี อาร์ นะครับ แล้วปิดไฟหน้าทำไมอะ
อ้าวไม่ได้ปิดเลย
เปิดกุญแจไม่ได้เปิดกุญแจไหมเปิดกุญแจตำแหน่งออนเลย อ่าโอเคครับผม ก็ตั้งแต่ย้ายจาก ซี อาร์ เป็นเซลล์ราศีก็จับนะครับ <laughs> ราศียาจก <laughs> อ่ะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้าของเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ ทีนี้เราย้ายไปดูเจ้าตัวสปีดกันบ้าง นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โห เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกระหว่างซ้ายสวยหรูดูดีกับฝั่งขวานี่เป็นสิทธิ์พี่แลดูสปอร์ตเออจริงๆคือวัตถุประสงค์ของการออกแบบเจ้าตัว X Series เนี่ยออกแบบให้มีความเป็นสปอร์ตมากๆเออตัวนี้บอกเลยเดี๋ยวพี่ต่ายจะบอกสูตรการแต่งนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้กระจังหน้าสองชั้นเหมือนกันมีโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับฝั่งนู้น เป็นสีโครเมียมนะครับฝั่งนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็ ถ้าพูดเทียบกันขึ้นมานะครับเจ้าตัวสปีดก็จะบอกว่าเฮ้ยเรามีลิ้นนะมีลิ้นมีลิ้นเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> แอล ดี บอกลิ้นบ้าลิ้นบออะไรขูดฟุตบาทจะหัวเราะเขาให้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของเขาก็จะมีเจ้าตัวสเกิร์ตนะครับมีมาให้จากโรงงานแล้วตอนนี้ก็บอกว่าสวยมากๆมีการเคลือบ Kevlar แล้วก็มีปลายเขาเรียกว่าลิ้นสีแดงด้วยนะครับตัวนี้ เอานิกมารูปมารูปให้ลูกค้าดู เออถ้าผู้หญิงรูปจะดูดีอุ้ยมือสวยมือสวยเอออ่ะไปไปโอเค <laughs> ลูกค้าลูกค้ามายืนดูพี่ต่ายถ่ายแล้วลูกค้าหัวเราะนะครับก็ ไฟหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเจ้าหลอด แอล อี ดี แล้วก็ไฟ Daylight มีมาให้แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยสองตัวนี้นะครับเขาจะเหมือนกันนั่นแหละเจ้าไฟตัดหมอกเพราะว่าเขาเป็นเกรดเดียวกันนั่นเองแต่ว่าเจ้าตัว X Series น้องเขาจะมีชุดอัปเกรดมาให้ค่อนข้างจะเยอะเออทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวล้อแม็กกันบ้างคลิปนี้ถ่ายยาวไม่มีตัด แล้วก็ไม่มีสคริปต์ด้วย แล้วก็มายืมสถานที่คนอื่นถ่ายด้วยเออ อ่ะน้องนิกตัวแม็กตัวนี้นะครับเจ้าตัว แอล ดี เป็นแม็กขนาดไหนครับ โอเคห้า ห้านิ้วน้องบอกว่าห้า ห้าอย่างก็เอาจริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ แม็กตัวนี้เขาจะเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินขนาดสิบหกนิ้วนั่นเองโดยเบอร์ยางที่เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ใช้นะครับต่อไปนี้พี่ต่ายจะเรียก แอล ดี เอ กับตัวสปีดเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆแต่อันที่จริงก็คือพื้นฐานก็คือ แอล ดี เอ ด้วยกันเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเองนะครับคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะรับวันที่สามสิบยังไม่ได้ล้างระบบการสะเทือนนะครับก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมกับคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเองการออกแบบด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ดูด้านข้างกันก่อนดูล้อแม็กครับน้องนิกเดี๋ยวไปดูล้อแม็กเจ้าตัว X Series Speed กัน ลูกค้าก็ตามมาให้กำลังใจพี่ต่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะอย่างเซอร์ไพรส์นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างอ่ะเรามาดูกัน เนี่ยเนี่ยรถก็ไม่ใช่รถสาขาตัวเองยังไม่โอเค เขาเก็บไว้ตั้งนานอ่ะนี่ ถ้าเราเห็นนะครับสองตัวนี้จะเป็นแม็กนี่ลายเดียวกันเลยนะถ้าพี่ต่ายดูไม่ผิดแต่ว่าเจ้าตัว X Series นี่ตามแบบฉบับของเขาเลยครับเป็นสีดำนั่นเองดำเงา piano black นะครับแล้วก็มี ตัวสัญลักษณ์ของ Isuzu สีแดงอ่าอันนี้คือลายล้อแม็กแล้วก็ด้านข้างของเจ้าตัว Lda เมื่อกี้เรียบๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างมาให้น้องนี่ไหนๆก็แกะล้อแกะแกะแกะล้อหนึ่งเลยแกะเลยเนาะ อ่านี่ก็จะเป็น ตัว ล้อด้านหลังของเขาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายของทั้งสองรุ่นกันว่าเขาเป็นแบบไหน ขออนุญาตเสียงดังนิดนึงนะครับไม่ไม่เป็นไรครับนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยฮะนั่งเลยนั่งเลย
ผมเป็นแฟนคลับพี่
ครับผมขอบคุณครับ ลูกค้ามาดูรถหรือเปล่า ลูกค้ามารับรถหรือมาดูรถ อ๋อโอเคโอเคอ่ะครับทีนี้เราก็มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ก่อนนี่มานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายืนยืนเดี๋ยวเรายืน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 โอ้โหครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าเขานะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับก็สำหรับใครที่เป็น เอ ฟ ซี นะครับ ให้เปลี่ยนสติกเกอร์ เอออะมาเรามาดูด้านท้ายกันทีนี้เรามาดูด้านท้ายเจ้าตัวเออเขียนอาใส่หนวดอ่ะพอดีนิกจริงๆทีนี้นะครับด้านท้ายของเจ้าตัว Lda เขาก็จะมีกันชนมาให้อย่างน้อยก็บอกว่าเฮ้ยเราก็มีกันชนเหรอวะถ้าจะขึ้นอย่างน้อยก็ไม่เป้าแตกเพราะว่ากันชนของเราจะเป็นกันชนสอง step นั่นเองคุณเหยียบตรงนี้เลยแล้วก็เหยียบตรงนี้แล้วขึ้นนิกสาธิตเลยครับ เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนี่ขึ้นง่ายของเราขึ้นง่ายครับนิกลงมาครับผม แล้วก็ทีนี้ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นเจ้าตัว Lda เหมือนกันคือเขาไม่ได้เป็นพระรองเขาก็เป็นมวยมวยเป็นศิษย์มีครูเหมือนกันเจ้าตัวนี้นะครับไฟท้ายแบบ Lda กล้องมองหลังมีนะครับมีมาให้เรียบร้อยมือจับของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเบรกดวงที่สามมีให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูศิษย์ผู้น้องกันบ้างนะครับศิษย์ล้างครูไป <laughs> อ้าวนี่กันชนท้ายไม่มีแต่ว่าเขาจะมีเจ้าตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรตัวสเกิร์ตมาให้สเกิร์ตท้ายมาให้สเกิร์ตคือรอบด้านเลยนะครับรอบคันเลยนะแต่ถ้าใครจะซื้อซื้อแยกมีขายครับแต่ราคานี่ต้องบอกว่าอืมคุณมีก็จัดไป <laughs> อ่ะเมื่อกี้ตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับพี่ต่ายลืมให้ดูนิดนึงเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับนิก ตัวด้านหน้าเมื่อกี้พี่ต่ายให้ลืมให้ดูนะครับว่า เจ้าตัว X Series นะครับเขาจะมีตัวคาดฝากระโปรงตัวนี้ด้วยเนี่ยแต่ว่าตัว Lda เขาจะไม่มีแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยก็ จะมีสัญลักษณ์เจ้าตัว X เดี๋ยววันหลังเราจะมาแนะนำนะครับแต่งรถแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่งวันไหน แต่งแบบไหนไม่ใช่แต่งวันไหนเราจะแต่งวันไหนก็เรื่องของเขา ขอโทษนะจ๊ะพี่น้อยอาจจะขวางงานทำงานนิดนึง
อะไร
ครับคนกวาดก็กวาดคนถ่ายก็ถ่ายคนเหยียบก็เหยียบ ตัวนี้เขาไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับก็จะเป็นสเกิร์ตแบบที่พี่ต่ายบอกไปนั่นเองก็จะมีเคลือบ Kevlar มาแล้วก็มีเส้นสีแดงนะครับ เป็นเส้นทำร่องนั่นเองตัวนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับ นี่กล้องมีมาให้ แล้วทีนี้อ่า เวลาเราจะขึ้นเราขึ้นยังไงครับนิก เฮ้ยไม่ดีมั่งไปเหยียบสเกิร์ตอ่าฮะโอเคยังมีความฉลาดเฮ้ยแต่เขาไม่ได้ใส่กระบะ liner เออไม่ต้องเออแค่นี้แหละเอออ่ะ เฮ้ยเหมือนน้ำหนักขึ้นนะเนี่ย นั่งปุ๊บยุบเลย <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันบ้างครับนี่เดี๋ยวเปิด เปิดประตูเจ้าตัว Lda เลยครับเปิดทั้งสี่บานเลยครับเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยลูกค้าจะได้เห็นชัดๆ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Lda นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือเน้นเป็นโทนดำเดี๋ยวพี่ต่ายขอปิดไฟป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกันมีเขาเรียกว่า บุนุ่มมาให้นะครับจะเป็นผ้าส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนอกจากไม่ร้อนนั่งสบายนะครับยังให้ความกระชับอีกด้วยทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้าง Lda เราเห็นไปหลายรอบแล้วก็เดี๋ยวถ่ายมันผ่านแล้วกันคอนโซลด้านหน้าไม่มีการบุนุ่มมาให้ครับตัวเส้นสายบริเวณเครื่องเล่นก็จะเน้นเป็นสีบอลกับสีเทานั่นเองหน้าจอเจ็ดนิ้วมีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็ นะครับแผงสวิตช์ควบคุมตำแหน่งแอร์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้เลยแบบนี้เลยหัวเกียร์เขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้แล้วก็มาตรวัดก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าจอสี่นิ้วนะครับแสดงผล อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ก็จะเป็นแบบนี้ห้องผู้โดยสารด้านหลังแอร์หลังไม่มีมาให้นะครับในเกรด Lda บอกเลยไปดูซิเจ้าตัว Speed เขาจะมีไหมอ่า นี่ปิดประตูฝั่งนี้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูตัว Lda กัน เสนายสวัสดีครับผม เสนายคันนั้นผมฝากหน่อยนะ เดี๋ยวผมโทรหาอีกทีนึง โอเคโอเคฝากฝากนิดนึงครับอ่ะโอเคก็เจ้าตัว
อันนี้เท่าไหร่นี่สเกิร์ตชุดนี้นี่
โอ้คุณอยู่ประกันคุณยังไม่รู้หรอกผมจะรู้
มันยังไม่ออกสิราคา
เดี๋ยวอ่ะทีนี้เรามาดูภายในเจ้าตัว เขาเรียกว่าไงเจ้าตัว X Series Speed กันบ้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือไม่ชัดนะครับ ปิดไฟปอกแป๊กกันอ้าวเริ่มจากแผงประตูด้านข้างเลย เจ้าตัว Lda เขาจะเน้นเป็นสีบรอนซ์อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black แล้วก็มีสีดำนั่นเองตัวนี้ของเขา Lda จะดำดำเลยดำสนิทตัวนี้ดำ piano black เงาวับนะครับบูนุ่มมีมาให้เช่นเดียวกันเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคู่แต่ตามเกรดของเจ้าตัว Speed เนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็เดินด้วยผ้าสีแดงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นเขาเลย นี่ ตัวนี้นะครับเจ้าตัว Lda จะเป็นสีเทาตัว Speed นะครับเขาจะไล่ดำไปหาแดงแล้วก็มีตัว X อยู่ท้ายสุดนั่นเองหน้าจอเจ็ดนิ้วมีมาให้เหมือนกันนะครับมวยทั้งคู่ตัวนี้ยังไม่มีอะไรเกินกันในระบบความบันเทิงนะแบบนี้แบบนี้ พวงมาลัยนะครับเจ้าตัว X Series เขาจะมี สีแดงให้ตรงนี้ Isuzu สีแดงแล้วก็ ตัว Lda นะครับก็จะเป็นสีดำแต่ว่าตัวนี้จะเป็นดำ piano black นั่นเองมาตรวัดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยออกแบบให้มีความต่างจากเจ้า Lda นะมีสัญลักษณ์ X เห็นไหม ตรง หนึ่งพัน รอบเนี่ย ช่องแอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยดำไล่มาแดงทีนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างว่าเขามีแอร์หลังไหม ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยด้านในเจ้าตัว Lda ครับ ก็บอกแล้วว่า Lda ไม่มีแอร์หลังเมื่อเราไม่มีนายก็ไม่มี <laughs> นายก็ไปจากเรานี่แหละเพราะฉะนั้นไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับ แต่จะมี ยู เอส บี มาให้ ตัวนั้นก็มีมีเหมือนกันครับแล้วก็เพดาน ด้านบนเจ้าตัว Lda เขาจะเป็นสีสีเขาเรียกว่าอะไรสีครีม เทาๆไหมประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้ X Series เขาจะเป็นสีดำเลย สำหรับใครที่ไม่ชอบสีครีมนะครับก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้จ่ายเงินเองครับไม่มีแถมบอกเลย อ่ะ ก็เรียบร้อยละ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับซอนิกนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์พี่ต่ายได้มาถ่าย <laughs> แล้วก็เดินตามตลอดโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพยายามเครื่องยนต์พี่ต่ายไม่ขอเทียบนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาจะเหมือนกันก็คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ทั้งคู่แรงม้าแรงเบียดสองตัวนี้เท่ากันทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าพี่ต่ายตกหล่นรายละเอียดตรงไหนสามารถเพิ่มเติมให้ได้นะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ